นกป่ามาพี่น้อง นกป่ามาแล้ว นกป่ามาแล้ว ได้ยินเสียงขันแล้วครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็สิพาพี่น้องไปต่อนกเขาใหญ่ลองเบิ่งครับผม เทื่อมันเข้ามันหยังเนาะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับผม ไอ้หนุ่มลาวก็ยากเวียกยากงานลาวช่วงนี้ กรีดยางยามมื้อคืนมาก็ยามมื้อเช้าก็ไปหาสีดหญ้าหมอกหญ้ามันครับ หนุ่มบ้านป่าก็สิพาไปต่อนกเขาใหญ่ลองเบิ่งครับ ต่อใส่ลำโพงครับ ก็สิพาพี่น้องต่อไปนำสายห้วยล่ะครับ มันก็เริ่มขันแล้วเนาะ ว่ามาแต่เดิกอยู่พี่น้อง ตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า ก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังมาพี่น้องก็สวยครับผม ก็สิต่อไปจั่งซั้นล่ะครับ นำกกไม้แก่นลอยจั่งซั้นเนาะ เปิดลำโพงใส่ สิหมานบ่มื้อนี้ ส่องเบิ่งดอก แต่เก่าก็พอได้กินอยู่นะ ไปพี่น้องยังติดตามกันไปเบิ่งครับ มันสิสวยก่อนนะครับ ก็สิไปมันจั่งซั้นล่ะ ผมบินขึ้นแล้ว โอ้ อยากให้พี่น้องเห็น ไปไปพี่น้องไป สิสวยก่อน ครับผม หนุ่มบ้านป่าก็ได้มานั่งหมายแรกแล้วเนาะครับเนาะ เป็นอยู่ใต้กกขามครับผม เป็นซุ่มกันหลอนกันหยังครับผม ง่าไม้กันหลอนกันหยังเนาะ ง่าเดียวๆ ดอกนกเขามันมานักนั่งนี่ครับผม หนุ่มบ้านป่าก็เปิดลำโพงอยู่ข้างหลังนี่ครับผม ก็นั่งนี่แหละครับ กกไม้อยู่เทิงนี่แหละครับ บังบ่ซ้ำนี่แหละ บ่ได้มีขาค้ำขาหยังครับ เทื่อเพิ่นเข้าหนุ่มบ้านป่าก็สิยกใส่โลด นี่นะครับผม ทำเล ไปพี่น้องไป เพิ่นขันใส่กันล่ะ สิพ้อโตบ่มื้อนี้เนาะ เทื่อหมาน นกป่ามาพี่น้อง นกป่ามาแล้ว นกป่ามาแล้ว ได้ยินเสียงขันแล้วครับผม แต่หนุ่มบ้านป่าส่องบ่สอด มันส่องบ่สอดพี่น้อง เสียงขันได้ยินบ่ครับ เสียงขันนกป่ามาแล้ว แต่หนุ่มบ้านป่าแนมบ่เห็น มันบัง นั่นนกป่า เสียงนกป่า มันอยู่เทิงกกขามนี่แหละครับ นี่แหละ อยู่นี่ มันส่องบ่สอดพี่น้อง ครับพี่น้อง มาเบิ่งหมายที่สองครับ มื้อหั้นนี่ ที่ว่าหนุ่มบ้านป่าว่า เสียงนกป่ามันฮ้องนะครับ มันพันบังหม่องเฮานั่งเนาะ ซ้ำหนุ่มบ้านป่าถ่ายให้เบิ่งครับผม ก็เลย หนุ่มบ้านป่าก็เลยย่องไปครับ ย่องไปมันพันบังๆ เนี่ย ยิงบ่ถืกพี่น้อง มื้อหั้นตาเสียดาย โอ้ย มาเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับผม นี่แหละ หนุ่มบ้านป่าก็มานั่งอยู่กอไผ่จังซี่แหละครับผม เนาะ เทื่อเพิ่นมาจับง่าแห้งๆ ซั่นดอก จังซี่เนาะ นกเขามันมักจับเด้ ไปพี่น้องจั่งเบิ่งกัน สิหมานบ่มื้อนี้ เข้าแล้วตัวหนึ่ง ยิงบ่ถืก นี่หมายที่สองครับผม โอ้ย ทันหมานหยังอยู่พี่น้องเอ้ย หนุ่มบ้านป่าก็ได้นี่ มานั่งหมายที่สามครับ หมายที่สองมื้อหั้นบ่เข้า ลองเบิ่งครับผม นี่ล่ะทำเลเฮาก็ได้ ฮิมอยู่กกกระถินนี่ครับ เบิ่งเทื่อเพิ่นมาจับอยู่เทิงๆ เนาะ ครับผม เทื่อเพิ่นมางอยอยู่ง่าจังซี่ มันจังสิเห็นง่ายซั่นดอก ครับผม นำต้นดู่ต้นหยังสิล่ะ หนุ่มบ้านป่าก็สินั่งนะครับผม ไม้ก็ได้ นี่ลำโพงเฮาก็เปิดอยู่นี้ครับ นี่ล่ะ สิได้มาใส่แลงใส่งายอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย แนวนี้ แต่เสียดายตัวแรก โอ้ย หนุ่มบ้านป่าก็ได้ย่องไปต่ำๆหนึ่ง มันเพิ่นบังๆ คึดฮอดปืนแก๊ปทันทีเลยพี่น้องเอ้ย เอา จั่งติดตามกันไปเบิ่งครับ สิหมานบ่มื้อนี้ ปลาเก่าคือยังบ่พลาดนะ หมายที่ 3 พี่น้อง หมายที่ 3 หมายแรกเข้า หมายที่ 2 บ่เข้า มาเบิ่งหมายที่ 3 ครับ ถ้าจั่งใดหนุ่มบ้านป่าก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง มาลองเบิ่งพี่น้อง นกดอนนี่มันหลายอยู่แต่เก่า เทื่อกระจ้อนกระแตแล่นมาแถวนี่ล่ะ มาฮ้องห้วยหมู่นี่ล่ะ ดำปืน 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 โอ้ย คลิปนี้ก็บ่หมานหยังดอกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ หนุ่มบ้านป่าก็ไปต่อนกครับผม ไปนั่งสี่หม่องหั่นละ หม่องแรกก็เห็นเพิ่นเข้าอยู่ ก็ทำท่าให้พี่น้องเบิ่งละ มันเพิ่นถ่ายบ่เห็นเนาะครับเนาะ อยู่กกขามเนาะ หม่องแรกก็ได้ ก็เห็นเพิ่นเข้าอยู่ ก็ได้ยิงปืนโป้งหนึ่ง ย่องไปใส่เพิ่นนั่นล่ะ คันบ่พอสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งกะอันบ่ถืกพี่น้อง ตัวที่หม่องหมายที่ 2 เข้าไปกะบ่เห็น หมายที่ 3 ไปกะบ่เข้าครับผม หมายที่ 3 ไปล่ะกะบ่เข้า ไปพ้อหมายที่ 4 ครับผม หนุ่มบ้านป่ากะว่าตัดสินใจว่าสิยิง สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันกะบังๆครับผม ก็เลยหากล้องไปมันบินออกซ้ำพี่น้อง สรุปมื้อนี้กะบ่หมานหยังดอกครับผม ไปต่ออยู่สี่หม่องกะใช้ประมาณ เวลาประมาณหม่องละ 15 นาทีครับผม ถ้าหม่องไหนบ่เข้า 15 นาทีหนุ่มบ้านป่าก็ย้าย คันจั่งซี้ล่ะ คันสิมาตั้งใจถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีหลีอีหลอกะบ่หมานครับผม คันได้ยิงปืนโป้งหนึ่งเห็นนกอยู่สองตัวนั่นล่ะ เด็กอันนั้นเพิ่นกะบ่อันนั้นครับผม บ่พอสิได้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จักสิว่าแนวจั่งใด มันก็มาผู้เดียวล่ะพี่น้อง มันก็บ่พอสิได้ถ่ายได้จั่งใดนั่นล่ะ จั่งหนึ่งก็ย้านมันผิดพร้อมล่ะ คือจั่งหนึ่งก็ได้ มันผิดบ่ก็คอมเมนต์บอกหนุ่มบ้านป่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับนกเขาใหญ่เนาะครับ บัดช่องอื่นก็คือยังเห็นเขาต่อเขาหยังอยู่ จั่งหน้าจั่งหนึ่งก็ได้ ก็อยากให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่ครับ จึงติดตามคลิปหน้าไปครับ มันก็บ่หมานเนาะ ก็คือสิเข้าใจดีกันหรอก มาหาอยากหากินบ่แม่นเฮาพ้อไว้ครับผม หนุ่มบ้านป่าก็เมื่อยแล้ว มื้อนี้ไปสี่หม่องก็มาแต่เช้าครับผม ตอนนี้ก็ 4 โมงครับ สิเพลแล้วล่ะ ก็หิวข้าวหิวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าก็จั่งว่ากันใหม่ครับผม เฮ็ดจั่งใดมันบ่หมาน แฮ่งอยากให้พี่น้องเบิ่งอะ หนุ่มบ้านป่าก็ได้ นี่แหละครับผม ก็บรรยากาศบ้านๆเฮาครับผม หมอหมานก็ต่างเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับผม ผู้อยู่กวางอยู่ไกลพอได้เซาขึ้นฮอดบ้านเนาะ เอาพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าหิวข้าวแล้วสิได้เมือแล้วครับผม เทื่อไปนำทางเทื่อพ้อพันง่อยกงไม้ซั่นดอก พอได้ไปตื่มกันตัวอยู่เฮือนซั่นดอกครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำหนุ่มบ้านป่านำเนี่ยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ พุ้นละ เฮ็ดจั่งใดหมอหมาน